ลูกพลิกคว่ำพลิกหงายทำยังไงถึงจะทำให้ลูกทำได้เร็ว เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังวิธีกระตุ้นพัฒนาการกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ค่ะ แล้วก็เป็นคุณแม่ที่ลูกกำลังจะเริ่มพลิกคว่ำพลิกหงาย เราจะมีวิธีอย่างไรนะคะ ในการที่จะกระตุ้นให้ลูกของเรามีการพลิกคว่ำพลิกหงายที่เร็วขึ้น อาจจะประมาณสัก 3-4 เดือนนะคะ ลูกของบางคนเนี่ยก็พลิกคว่ำพลิกหงายได้แล้ว ลูกนะคะย่างเข้าเดือนที่2ที่3เนี่ยจะเริ่มพลิกตัวจากท่านอนหงายเป็นท่าตะแคง โดยการที่เรานะคะจะต้องเล่นกับลูกหยอกกับลูกนะคะ มา เล่นหอมที่ท้องของลูก แล้วลูกก็จะมีปฏิกิริยาในการตอบสนองด้วยการขยับทำท่าเหมือนจะพลิกตัว แล้วก็เริ่มโยกตัวไปมาพลางนะคะ ถีบเท้า แต่ก็ยังอาจจะไม่คว่ำนะคะ แค่เหมือนจะตะแคงใช้เท้าถีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเมื่อลูกคอแล้วก็หลังเริ่มแข็งมากขึ้น ท่าทางต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นการช่วยเป็นแรงนะคะ ส่งให้ลูกของเราน่ะพลิกตัวคว่ำพลิกหงายได้นั่นเอง ลูกพลิกคว่ำพลิกหงายได้เองนะคะ ก็อยู่ประมาณสัก 5 เดือน เพราะจะต้องใช้การประสานงาน และก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมากขึ้น เมื่อลูกพลิกคว่ำพลิกหงายได้แล้ว คุณพ่อคุณแม่ต้องฝึกให้เขาทำบ่อยๆ กระตุ้นทำบ่อยๆ ปรบมือให้กำลังใจเด็กจะชอบ แล้วก็ทำบ่อยๆนะคะ ถ้าลูกพลิกคว่ำพลิกหงายได้เร็ว ลูกก็จะนั่งได้เร็ว แล้วก็คลานได้เร็วขึ้นนั่นเอง การพลิกคว่ำพลิกหงายนะคะ เราจะต้องฝึกช่วยนะคะ ไม่ใช่รอให้แต่ว่าพัฒนาการของลูกถึงเวลาก็จะทำเอง อาจจะช้าไปหน่อย ถ้าเรามีการฝึกช่วยจะทำให้ลูกของเรามีพัฒนาการที่เร็วขึ้น เราฝึกแบบไหน อันที่หนึ่งก็คือจับลูกคว่ำบนที่นอนนะคะ ให้ชูคอ หรือเราจะคว่ำบนตักของผู้ใหญ่ก็ได้ แล้วก็ใช้ของเล่นมาเขย่านะ หรือว่าเรียกชื่อลูกนะ พยายามให้เขาเอื้อมจับในของเล่นนั้น หรือพยายามพูดคุยนะคะ ทำให้เขา มีการกระตุ้นในท่าชันคอ คอจะได้แข็งหลังก็จะได้แข็งมากขึ้นนั่นเอง ข้อที่2นะคะ ก็คือการฝึกกลิ้งตัวลูกไปมาบนที่นอนนะคะ หรือว่าโยกตัวลูกไปมา โดยจับแขนหรือว่าจับขาเนี่ย ช่วยให้เขารับรู้สึกถึงสิ่งที่ใกล้เคียงนะคะ ใกล้เคียงกับการพลิกคว่ำพลิกหงายนั่นเอง เล่นบ่อยๆ ฝึกเขากลิ้งไปมาบนที่นอนบ่อยๆนะคะ เด็กเขาก็จะรู้ว่า อ๋อ นี่คือการพลิกคว่ำพลิกหงายได้นะ ถ้าเขาพลิกคว่ำพลิกหงายได้เร็ว การนั่งเขาก็จะเร็วนั่นเอง แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งหรือว่า เปลี่ยนที่นอนนะคะของลูกไปเรื่อยๆ เปลี่ยนตำแหน่งของเล่นลูกไปเรื่อยๆ เพื่อที่เขาจะได้ฝึกนะคะให้หันมองหันคอนะคะ มองตามของเล่นนั้น หรือว่ามองตามสิ่งที่เราเรียกชื่อ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้ลูกคอแข็งหลังแข็ง ถ้าลูกคอแข็งหลังแข็งเร็ว ก็จะทำให้พลิกคว่ำพลิกหงายได้เร็ว ทำให้คลานเร็วนะคะ นั่งเร็วนั่นเอง พ่อแม่ต้องหมั่นฝึกแล้วก็กระตุ้นพัฒนาการของลูกอยู่เสมอนะคะ อย่ารอพัฒนาการ 6 เดือนแล้วเขาก็นั่งได้เอง 5 เดือนก็พลิกคว่ำพลิกหงายได้เอง เราจะต้องฝึกด้วยการที่จะให้ลูกคอแข็งหลังแข็ง ได้ตามพัฒนาการหรือว่าได้ค่อนข้างเร็วเนี่ย ต้องขึ้นอยู่กับผู้ปกครองหรือว่าคนที่เลี้ยงดูด้วย ฝึกบ่อยๆก็จะช่วยให้เขาคอแข็งหลังแข็งเร็วขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าหากลูกของเรานะคะ 6 เดือนแล้ว ยังไม่มีการพลิกคว่ำพลิกหงายเลย กระตุ้นก็แล้วทำอะไรก็แล้วนะคะ ไม่พลิกคว่ำพลิกหงายเลยสำหรับเด็ก 6 เดือน ซึ่งตามทฤษฎีตามพัฒนาการเนี่ย เด็ก 6 เดือนก็ควรจะเริ่มนั่งได้แล้วใช่ไหมคะ แต่ลูกของเรานะคะ ยังพลิกคว่ำพลิกหงายไม่ได้เลย ก็ควรพาลูกนะคะ ไปปรึกษาแพทย์ ไม่ได้บอกว่าลูกพัฒนาการล่าช้านะคะ ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ อาจจะเราขาดการกระตุ้นไปไหม ขาดการฝึกลูกทำบ่อยๆไปไหมนะคะ ก็พบคุณหมอ คุณหมอก็จะได้แนะนำให้ฝึกลูกมากขึ้นนั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ในการฝึกลูกพลิกคว่ำพลิกหงายให้ได้เร็ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะ เมื่อเจอคลิปดีๆ ก็จะได้เจอกัน สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ